ปู่คะนมัสการครับปู่
สาธุสาธุ
โอ้ยงวดวังหนึงนี่พลาดเลยนะปู่เนาะ
เออผ่านเลยว่า
งวดก่อนกับเขาอยู่80
ผ่าน 80เอางวดเนี่ยงวดใหม่เนาะมันนี่เนาะ
ค่ะงวดใหม่ค่ะปู่
เอาเตรียมปากกาจดเด้อ
ห่วยคือให้ไว้แต่เอาเลยบ่นี่ปู่
เอาเลยเดี๋ยว
ฝันแล้วแมันว่าค่ะ
มันเราได้เรียบร้อยแล้ว ใช้ไปเบิดเดี๋ยวที่เต็มนู้ป่านนี้ยามเต็มแล้วล่ะป่านนี้ทั้งวันผู้ขา
ว้ายงวดนี้เอาให้ดังคือทุกเทื่อเด้อค่ะปู่
จ้าทั้งวันผู้ขาเต็มเบิดแล้วได้เดี๋ยวนี้
ปู่ฝันว่าไหนค่ะเว้าให้หนูฟังได้บ่ค่ะ
ฝันว่าเห็นเฒ่าพ่อเฒ่าแม่
ค่ะ
เฒ่าพ่อเฒ่าแม่แล้วปิงกัดเล่า
อืม
ปิงกัดเล่าที่นี่เดี๋ยวนี้
กัดใส่ละปู่
กัดขา
ปิงกัดขา
กัดขาแข้งเล่ากัดขาแข้งเล่า มัน ขามันมีสองขาบ่
ค่ะ
มันกัดละสองตัว
ปิงสองโตวกัดขาแข้งเถ่าพ่อของ ปูเนาะ
ปิงสองตัว
ค่ะ
มันกัดขาหนึ่งแล้วก็ปิงอีกสองตัวอีกก็กัดขาหนึ่งอ่ะนะ
ค่ะ โอ้ คือสองโตนี่กัดแต่อย่างก็ขาหนึ่งกัดสองโตเนาะค่ะปู
กัดสองตัวแล้วอีกขาหนึ่งมันก็กัดสองตัว
อืม
นะ
ปูสิตีเป็นตัวได้บัดนี้
งวดนี้ บ่พลาดเลยงวดนี้
มั่นใจเล่นมาค่ะ
เอา มั่นใจเลยมั่นใจเลยเอา
อืม
เตรียมแล้วบ่
ค่ะเตรียมปากกาแล้วค่ะปู
เอาอัน วิ่งแปดแปดมาเด้อวันนี้เด้อวิ่งแปดวิ่งแปด
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ วิ่งแปดตัวเดียวบ่ค่ะปู
แมนวิ่งแปดตัวเดียว
ค่ะ
แล้วก็84
จับคู่ให้เห็นบ่ค่ะ
จับคู่ให้
เดี๋ยวเด้อค่ะปูเดี๋ยวหนูเขียนแป๊บนึง84ค่ะปู
83
83
86
86
04
04
06ซ้ำนี่ละมีหาคู่เลข
04กับ06มาจากไหนครับปู
006บ่
004และ06นี่แหละ
เขาอันนั้นทำไมเราสูในต่อพอเด้
โอ้มีคุณแม่มาศูนย์ให้คุณตาพร้อม
ก็เลยตีต่อพ่อแต่แม่นี่ว่ามันศูนย์เราศูนย์อยู่แล้วนะหน้าแม่นี่ก็สิเป็นสี่สินะพวกก็เลยตีน04
ค่ะ
เพียว่ากันไม่กัน06นั่นแหละ
กัน06 เนาะค่ะปู
กันไม่เลย 06
ปิง
จะ ปิงมันกัด
กัดขา
ขาละสองตัวนะปิง นี่มันแปดอยู่แล้วมันมาล่ะ
ค่ะ
ปิงแปด
82ก็บ่มีบ่นี่ปู่
มันมีขาละสองตัวเด้ผู้ขาก็เลยตีน
โอ
84 84มันขาละสองตัวนะ
้ โอ้เป็นสี่โตไปเลย
มันขาละสอง เงียน84ไปเลย เพียมันขึ้นมันลงผู้ขาก็เลยเอา83รัดกันไว้นะ
อืม82บ่เอาเลยบ่ปู่
82ตัดเลยบ่มาแล้วสองบ่มาแล้วมันหนีไปภาคใต้อีกแล้วไปชุมพรบนเจ้านี่
โอ้มันยังมากลับมาบ่ปู่
มัน บ่สองบ่กลับมาเด้องวดนี้บ่สองบ่มา
เขาเขากลับมาแล้วแต่บักสองนี่บ่มามันอยู่ชุมพร
เออบอกสองนี่มันอยู่พุ่นแล้วมันอยู่ภาคใต้
เขามันไปทวงน้ำนั่นบ่ปู่
นี่ เออบักแปดละสิมาเทียนมันบักแปดละสิมาเขาแทนมัน
บักแปดนี่เนาะ
บักแปดนี่มาเทียแน่นอนเลย100%เลย
8มา100%เนาะปู่
แปดมา100%เลย
เอาผู้ใดวิ่งแปดนี่คือได้เงิน
ได้เงินเลยงวดนี้วิ่งแปดเลยบอก FC วิ่งแปดรถ
ค่ะ
บอก FC วิ่งแปดรถโอ้
ค่ะแปดนี่คือฟันไปเลยตัวเดียวมันบ่ครับปู่
จ้าจ้าจ้าฟันตัวเดียวเลย
โอ้ฝันดีอยู่ด้วยนี่
ฟันตัวเดียว โอ้ฝันดีฝันดียอมรับว่าฝันดีอยู่ผู้ขาฝันดีอยู่เมื่อคืนนี้
งวดเมื่อกี้นี่เข้าบ่ครับปู่หนูบ่ได้มีเวลาโทรหาปู่เลย
มันเข้าแต่บักสองนั่นแหละบักสองนะ
โอ้เขาได้บอกสอง แต่ว่างวด 80เนาะบ่ได้สัมภาษณ์อย่างนี้นะปู่เนาะ
เข้าแต่บักสอง โอ้ยงวด80นั่นติ งวด80กับมัน2992นั่นน่ะ
เนาะจังคักเนาะค่ะปู่
ผู้ขาครับ 47745885เนาะมันหลายมันเข้ามาหลายงวดแล้วนะ
ค่ะ
พอดีมันอันมันหัวก็สิมาพลาดงวดบางอย่างเนี่ยเพราะว่ามันอ่านเบิดเด้
แล้ว
มันดังนี่
ค่ะ
มือไปบางอย่างนี่มันดัง
เดี๋ยวปู่เดี๋ยว
ดังคักดังเงี้ยเนาะดังไปฮอดมันเสื่อมมันบ้านยังเขาก็ดังเบิดเขาบ่รับเลย
อื
เรียกซุ่มนี่
ม เลขปู่นี่หลุดจักงวดจังอันนี้ค่ะ
รุดงวดเดียวนี่เดี๋ยวเข้าอีกแล้วนี่เข้าอีกแล้วงวดอันงวดนี่แหละมันอันมันสิเข้าเตรียมเฮเลย
จ้ะ เตรียมเฮแล้วนะปู่เนาะ
เอาเตรียมเฮเลย
ฟันธง 8มา100%แม่นบ่ค่ะปู่
จ้ะ แปดแปดผู้ใดวิ่งแปดผู้นั้นแหละได้เงิน
เออฟัน
เอาเงินไปเที่ยวงานสวนสนุกรถ
<laughs> เตรียมกระสอบใส่เงินเล่นบ่ปู่
เอ้ยเตรียมกระสอบเพื่อเตรียมมันกระต้าเราไปใส่เอารถผู้ขับแปดมาแท้
เออกระสอบแล้วมันได้หลายกว่าปากกาเนาะ
ไม่ ขั้นนั่นผู้ข่าวว่าสิไปเอาแปดอีกแล้วงวดนี้แปดคักๆเลยแหละแปดมางวดนี้
อ่า
แปดมาแท้ๆแหละแปดคักแปดเนี่ยปิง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 นี่ก็เป็นแปดแม่นแม่นมาล่ะ
แต่ว่าหนูมัก85แหมปู่ หนูว่าฝันว่าหนูถูกยิงคือกัน
แปดห้าป่ะ เนี่ย มันกับแน่นอนเลย
ถูกยิงก็เอาหัวแหมปู่
โอ้ โอ้ยเพราะมัน85เอามันต้องขึ้นซื้อขึ้นซื้อลง
ตัว
ต้องซื้อขึ้นซื้อลง
บ่ในของหนูหนูเว้าสู่ปู่ฟังซื่อ
ผู้ขาว่านี่ว่าเต้ผู้ขาว่านี่บักสวงกับบักขานี่มันหนีไปภาคใต้แล้วมันบ่มาแล้ว
ๆบักหานี่บ่มาเลยแม่นบ่ปู่
บ่มาบ่มาบ่มาจังได๋ก็บ่มา
อืม
คันแต่ว่าคันมานี่ก็สิมาบักศูนย์นะบักศูนย์มา
บักศูนย์นี่บักศูนย์กับบักหานี่มาคู่กันได้บ่ปู่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตัดทิ่มไปเลยบักศูนย์กับบักขานี่
เอาตัวเดียวนะผีมาบอกหนูตัวนี้เลขตัวนี้
บ่ได้นอกจากมันสิมากับบักซีเป็น
นี่เด้
เลขคู่นำมันจังสิมาที่จัง
มันอยู่ไสล่ะ
0 0 0 4 0 6 0 8 0 2สิมามาได้ แต่
มัน
เลขขี้นี่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันไปเที่ยวภาคใต้เพื่อนนะ
อยู่ไส เลข4บ่ครับปู่
บักซี่ละสิมากับศูนย์
เดี๋ยวบัก4สิมาแทน
แม่นบักซี่กับบักหกนี่ละสิมาแทน
ปู่คะเดี๋ยวหนูขอถามเนี่ยเลขปู่นี่บ่แม่นคำนวณเป็นเลขนิมิตเลขฝันอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
เลข มันเข้ากับฟันแน่นะ
เอาแล้วบัดนี้
มันเข้ากับฟันแน่
อยู่ในสูตรเฮามีบ่ค่ะปู่
ฮะ
สูตรของปู่เนี่ยมีบ่ค่ะ
เดี๋ยวผู้ขาสีเอาให้มือหนากัน
โอ้อันนี้เอาคิดคลิปความฝันไปก่อนเนาะปู่เนาะ
เดี๋ยว ถ้ามันเข้างวดนี้เป๊ะเลยนะ
แตกตึมเลยบ่ปู่
พ่อใหญ่ อันพ่อใหญ่นั้นเราก็บ่มางวดนี้เพราะว่าเราบ่ถือเด้คันถ้าเราถือเรามาแล้วเราเอาอีก
ปู่คะสมมุติเลขเขาเงินนี่เฮาไปหาอยู่วัดได้บ่ค่ะปู่
เอาเสา ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ๋อให้ไปหาอยู่วัดได้เนาะ
จ้าอันซุพวกนั้นบ่ให้เพิ่นอันเพิ่นมาเลยเด้ซุพวกนั้น
ผู้ใดล่ะครับปู่
มันมีหวยว่ามันมีว่ามัน10กว่าซองคนน่ะมาหาผู้ขาเพิ่นนั่นนะ
เออเดี๋ยวอันนี้เอาเว้าเรื่องอันนี้ก็เนาะปู่เนาะ
จ้า
จ้า ฝันว่าปิงกัดขาเนาะปู่เนาะ
ขา ยางขาละสองตัว
ค่ะ
ยังละสองตัว
กัดขาคุณตานี่เนาะปู่เนาะปู่เนาะ
กัดขาต่อคอแล้วหั่นล่ะ
เพิ่นอายุเท่าใดแล้วค่ะปู่อายุ ของ
เขา พอช่วงนั้นเราก็ตายแต่รู้แล้วเนาะผู้ขาก็ ประมาณ60กว่านี่แหละ60กว่านี่แหละ
60กว่าเนาะ
เห็นประมาณ60นี่แหละเราเสียประมาณ60 นี่แหละ
มันก็มาเข้า60พอดีตัวนี้
แม่นแต่ว่ามันเข้าผู้ขาก็จังได้เอาอะไรจังว่า
อืม
6006อะไรจังว่า
ค่ะ
เพิ่ที่เขาล่างว่าบนงวดนี้
วันนี้น่ะติ
ผู้ขาแล้ว
เอาแต่ปู่บัดนี้เลขที่ปู่ปล่อยมาเนี่ยปู่มั่นใจตัวใดมากที่สุดค่ะตอนนี้ชอบส่วนตัว
แม่น มันใจพูดมันใจก็จัง84กับ04เท่านั้น
84กับ 04นะปู่
มันใจ แม่นมันใจคักเลย แต่ว่าคัน
นี่
ลงล่างนี่ก็สิแม่น84แต่ว่าคันขึ้นบนนี่ก็เป็น0 0 04
04แล้วเนาะปู่
แม่น
ค่ะเดี๋ยวบัดนี้หนูขอทวนเลขที่ปู่ให้มาเนาะค่ะว่ามันจะถูกบ่เนาะ
จ้า
ปู่ให้วิ่ง8เนาะค่ะ
จ้า8
8นี่สามารถมาบนล่างได้บ่ค่ะปู่
มาบนล่างได้เลยนี่
เออ ค่ะวิ่ง
มาบนล่างได้เลย
ให้วิ่ง8สามารถวิ่งบนวิ่งล่างได้ปูฟันธงเลยค่ะมา 100%
จ้า จ้าแม่น
ค่ะ จับคู่บนล่างนะคะปูให้ไปที่ 84 83 86แล้วก็04
จ้าจ้า
06นะคะจะเด่นไปที่
จ้าจ้า
84แล้วก็04ถึงบ่ค่ะปู
ถือเลยถือเลยเผลอๆมาทั้งล่างทั้งบนงวดนี่
อ๋อ ค่ะแต่เก่าปูเคยฝันแบบซ้ำๆบ่อีกบ่ค่ะปู
มาทั้งล่างทั้งบน
หรือว่าฝันแล้วฝันเลย
ฝันแล้วฝันเลยเลยฝันแล้วฝันเลยให้อันให้มันก็ให้ที่เดียว
ให้นี่คือต้องถือคือต้องออกเลยมาค่ะปู
ต้องบอกเลยต้องบอก
โอ้
อ๋อส่วนมากคัน ช่วงนั้นผู้ขาฝันนั่นเด้808 008เห็นมา ไปบอกผู้นั้นไปบอกผู้นี้ไปบอกข้าวบ้านได้บ้านผู้ขายอยู่เด้อเพิ่นว่าฝันได้เพิ่นว่าฝันได้ผู้ขาก็เลยบ่อยากบอกเลยบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
นะเพิ่นก็เลยบ่อยากบอก
อืม เอาเดี๋ยวรออีกโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยว
ถ้ามีแบบคืบหน้าจังใดเดี๋ยวหนูจะโทรหาปูอีกเนาะปูให้พ่อ FC เฮาแหน่ค่ะปูเวลากับพ่อใดแล้วค่ะ
แม่น จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเอาสาธุสาธุไอ้ถึงเรื่องผู้ขายทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุสาธุ
จ้าถูกขอบคุณปูหลายๆค่ะปู
จ้าจ้าจ้า